เอ่อหมอคะ แม่หมอคะทางนี้ค่ะ
ห้องนี้ค่ะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ
มาอยู่ใกล้ๆกันสิ
้ อ้าวมาอยู่ใกล้ๆกัน มันบอกไม่กลัวต้องหาคนเป็นเพื่อน
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห
แม่หมอเป็นยังไงบ้างอะ อีผีลายวันนี้กูจะเจอกับแม่หมอ ทำไมต้องมาวุ่นวายกับชีวิตกูจังกูบอกแล้วไงกูไม่ได้ฆ่า
เกิดมากแม่หมอ
อีผีบ้า อีผีชั่ว ออกมากูจะมาปราบมึง
นี่
อะไรของมึงอีบ้า
อีผีชั่วมึงกล้าด่ากูว่าอีบ้าหรือมะมึงรู้ไหมว่ามึงกำลังทำผิดกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก
โอ้ย
ด่ากูว่าอีบ้าต่อหน้าบุคคลที่สามมีความผิดจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
โอ้โห
กูจะฟ้องมึงมึงรอรับหมายศาลก็แล้วกันอีผีชั่ว
นี่มึงจะฟ้องผีเลยเหรอ
ใช่มึงรอรับหมายศาลก็แล้วกันแต่ถ้ามึงเลือกกูเบอร์สี่กูจะช่วยมึงทุกอย่าง
งั้นกูเลือกมึง
อ้าว
ดีกูไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจะเลือกมึงได้ตอนไหน
ยุบสภา
เออ
ขอบใจกูไปละ
เอ้ยเดี๋ยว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  เลือกผู้ว่าหรือสสล่ะ
อะไรยุบก่อนกูก็เอาอันนั้นแหละ
โอเค
ขอบใจกูไปละ
อ้าว
อีเจ๊ได้หนึ่งเสียงไม่ปราบผีแล้ว
ทิ้งเราเลย
ถึงตาพวกมึงละ
เอ้ามึงไม่เป็นเรื่องมั้งอ่ะ
เออ
มึงคิดว่ากูจะเลือกมันเหรอ คนหาอะไรใส่ส้นสูงตั้งแปดนิ้วกูรู้ว่ายีราฟ
อ้าวอีผีโกหก
เออเฮียนะมึงอ่ะ
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะคืนนี้พวกมึงอ่ะ
มึงจะทำอะไรพวกกู
กูจะล่อพวกมึงละสิ
โอ้โห
มึงจะหนีไปไหนอีกระเทยใต้ โอ้มีที่โผล่นี่แน่เว้ย ที่บลอ
แหกของหมด อีผีบ้า